ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่ง ในวันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทาง หวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเนาะยี่สิบ พฤศจิกายนหกแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะสิบเก้า พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือ นอย วี ไอ พี นะครับมาบน เก้าห้านะครับ สูตรตัวเลขที่ มีในตารางเนาะที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็มา หนึ่งคู่เหมือนกันนะครับ แต่มา สองนอยนะครับก็คือนอย เฉพาะกิจนะครับมา ล่าง แปดสาม เนาะแล้วก็นอย ปกติเนาะมาล่างเหมือนกันแปดสามเนาะ ก็ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีเนาะได้ สองคู่เนาะก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าก็ จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้หนึ่งเนาะ อ่า แถวที่สองได้สอง แถวที่สามได้สองนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้ แปดนะครับอ่าต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์เนาะ
สอง สองแล้วก็สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นหนึ่งนะครับแถวที่สามก็เหมือนกันนะครับ ได้ สามได้หนึ่งนะ อ่า แถวที่สี่แปดแปดแล้วก็เก้า ตัวนี้เป็นเจ็ดนะ อ่า ก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ลุงตันให้เด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งรองสองนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่ง รูดหนึ่ง ชอบสองรูดสองนะครับอ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์ จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ สองหนึ่ง สองสองนะครับ สองสาม สามสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม อ่าแล้วก็แปดสองนะครับ อ่า ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ อ่า <coughs> คู่แรกเนาะลุงตันมองไปที่ แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ ก็ เป็นคู่ <coughs> คู่ซ้ายเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ มาแถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับ ก็เป็นคู่ ซ้ายเหมือนกันเนาะลักษณะนี้ หนึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ เป็นคู่ตรงกลาง เนาะ อ่าลักษณะนี้ก็คือสองหนึ่งนะครับ แล้วก็แถวที่ หนึ่งที่สองแถวที่หนึ่งที่สองก็เป็นคู่ ตรงกลางเยื้องไปขวาเนาะสองสอง อ่าแล้วก็ แถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ อ่าตรงกลางเยื้องไป ขวาเหมือนกันนะครับ สองสามเนาะ ก็ได้มา ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ เมื่อประจำวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกแปดเนาะลุงตั่นให้ หนึ่ง กับเจ็ดเนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ผลลัพธ์ ในตารางที่เหมือนกันเนาะ ก็คือแถวที่ สองที่สามเนาะผลลัพธ์ได้สองเหมือนกันครับแต่ว่าแถวที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเนาะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กันก็จะอยู่ในแถวที่ หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ซึ่งก็ มีหลายคู่นะครับที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็ วางเบิ้ลไว้ ประมาณสามคู่นะครับ กรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ